สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนแม่กาย อยู่เฮือนกายพารวย มื้อนี้สิแม่กาย กายพารวยก็ถืกอยู่ ถืกเลข 10,000 อยู่ ถืกใบลอตเตอรี่สามสี่ใบ ก็เลยสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ว่าได้มาจั่งใดเลขตัวนี้กับตัวอื่นอีกจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นจั่งใดเนาะ คือโชคดีแต่ผู้เดียวแท้เนาะ
อันโชคหลายคนอยู่ดีจ้ะ
โอ้ หลายคนอยู่ติ
ลูกเต้าโชคนำกันเบิด ผู้ละสอง ผู้ละสี่ห้าใบอยู่จ้ะ ลอตเตอรี่เลขท้ายนะ
ครับ
จ้ะ ถืกหมดทุกคนนี่ ตู้น้อยนี่ก็ถืก ตู้น้อยถืกหลายใบกว่าหมู่ เพราะเราได้นับเบิ่งแล้วได้ 15,000 อันนี้ก็ผัวได้สามใบ เมียได้สองใบ ขอบคุณค่ะ
เลข 17 นี่บ่แม่กาย
17 จ้ะ 17 บาดนี้ต้นสาเหตุมันก็มานำเพิ่นนำ มานำเจ้าของพร้อมแม่นบ่
โอ้ มันมาประกอบกัน
แม่น
ได้มานำเพิ่นนำ
จื่อได้บ่ว่าเฮาลงคลิปกกเศรษฐีวินสันเลขออกมานั่น
จื่อได้
227 มันมีหนึ่งนำแม่นบ่ แม่น มันมีเจ็ดนำ มันมีเก้านำ มีเจ็ดนำแม่นบ่
จ้ะ
นั่น มันออกมาจากหั่น
เจ็ด สองตัวหรือสามตัว
จ้ะ
เจ็ด
บาดนี้หาซื้อบ่ได้ซื่อๆ คันซั่นสิได้หลายอยู่ดี มันหาซื้อบ่ได้ มันได้หน่อยใบ
ลิ้นรถไปเฮ็ดแต่ของเรา
ของข่อยยังอยาก เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะ แม่กายค่ะ
สวัสดีจ้า
คือได้ยินข่าวว่าโชคหมานได้ตัวเลขมาแต่ไสค่ะ
จ้า ได้อยู่ห้าใบอยู่จ้า อันเลขท้าย 17 ถืกหมดคุ้มนี่อยู่จ้า
ถืกหมดคุ้มเลยครับ
จ้า เนื่องจากว่าเลขมาจากเศรษฐีวินสันกับว่ามาจากหม่องอื่นนำเจ้าจ้าเนาะ มาเข้ากันเนาะ นำเป็นต้นนะปูนั่นนะ มาเข้ากัน แต่ว่าหมวดนี้ได้ก่อนอยู่เนาะ
อยู่ต้นไม้แม่กายนี่ได้แต่โดนแล้วเนาะ
แม่น แต่ต่องวดแม่นบ่
แม่นค่ะ ได้มาทำคลิปอยู่
อันนี้มันก็เลขสาม มันก็เลขหกตัวเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มาจั่งซั่น บาดนี้งวดนี้แม่นนกตัว
นกมันตั๋วติแม่กายงวด
เอาคำหมากกอกยาไปเพิ่นสูบน้ำ ให้มา 4966 ก็ได้หกตัวเดียวแม่นบ่
ได้หกตัวเดียว 4966 ติเพิ่นให้มา
4966 เพิ่นให้มางวดนี้ บาดนี้สิแม่นว่าเฮาเอาหยังไปเพิ่นกินก่อนบ่ซั่นนี้ ก็เลยมันก็ไปจั่งซั่นเนาะ
ครับ
โอ้ย สนุก คันแม่นหาซื้อได้สิได้หลายกว่านี้ เพราะว่าสิเอาตัวนี้หลายอยู่
ตัว 17 นี่ติ
แม่น 17 นี่
ได้จักใบก็แม่กาย
ได้ห้าใบ
ได้ห้าใบ โอ้ ก็ยังว่าไคอยู่เนาะ ห้าใบ
หมื่นกว่าเนาะ
แสดงความยินดี 10,000 เนาะ นำแม่กายเด้อค่ะ เพิ่นว่า
ครับ ดีใจนำครับ ได้เท่าใดก็ดีใจนำครับ
ได้หลายคนอยู่ โชคดีหลายคนอยู่
จ้า หลายคนอยู่ดอก
แถวบ้านแม่กายเนาะค่ะ
บนล่างเพิ่นก็ได้ เพิ่นได้เทิงบนเทิงล่างอยู่
จ้า
พู้น
เดี๋ยวจับตาแม่กายไว้เด้อค่ะ เอฟซีทุกท่าน
นี่แหละครับ จับตาแม่กายพารวยไว้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อครับ
ขอฝากแม่กายพารวยนี่เด้อ กายพารวยซื่อๆ เด้อจ้า
กายพารวย
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กายพารวย
พิมพ์เข้าไปกายพารวยแม่นบ่
จ้า
บ่มีแม่แม่นบ่ค่ะ
บ่มีแม่จ้า
โอ้ กายพารวย ฝากกดไลค์
จังใดก็ขอฝากไว้เด้อจ้าเด้อ
กายพารวยในเด้อค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจแม่กายพารวย โอ้ย กายพารวยค่ะ
จ้า
กายพารวยครับ
จ้า ตามแม่มัน
ก็ถือว่างวดนี้ มื้ออื่นนี่สิมีแนวทางจังใด เฮาสิไปหาจังใดบัดนี้ ตัวเลขตัวเบอร์เฮาจากมื้ออื่นไป
ไม่
มีโครงการบ่แม่กาย
ว่าให้มันอีกจักสองสามมื้อว่าสิชวนไปเอาจอมปลวกจอมนั่นอีกดิ ว่ามันเลขลอกหนีจากเกียนหาเฮาบ่ซั่นนี่
ข้องใจแม่นบ่แม่กาย
ซั่นนี่ แม่น ข้องใจ เพราะว่าได้ต่องวดแล้วเนี่ย เจ็ดตัวเดียวนี่ ได้อีกแล้วดิ
เอ้า
ได้ต่องวดแล้วเจ็ดตัวเดียว
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เอ้า เจ็ดมาอีกแล้วพี่น้องครับ
แม่น เพิ่นว่าสิมาเก้างวดนี่
โอ้ แม่น
ได้มาแล้วเจ็ด
ได้มาแล้วหกงวด
หกงวดนี่ หกงวดเดี๋ยว
ติดต่อกันมาแล้วดิเจ็ด
นั่นแหละ
ค่ะ
ได้มาอีกแล้วงวดนี้ก็ได้เจ็ดน่ะ สิเอาหยังใส่
เจ็ด
ครับ เดี๋ยวเฮาค่อยไปคิดครับ เพราะมันหัวแต่ออกไปมื้อนี้
จ้ะ
เอาออกไปแล้วแม่กายได้มาแล้วนี่
เข้าห้องน้ำว่า อ้าว ได้เจ็ดมาอีกแล้วว่าซั่นดอก แม่นได้เจ็ดต่องวดแล้วแหละว่าซั่นดอกว่า
ครับ
มันคือเนาะ
ครับ ครับ
แม่กายก็ไปธุระมาก็มาอาบน้ำก็มาเห็นอยู่ห้องน้ำเนาะค่ะ
จ้ะ ได้เจ็ดตัวเดียว แต่ว่าบ่แม่นเลขเจ็ด มันเป็นสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
โอ้
เรียนเข้ามา
ครับ เพราะว่ามันเคยเป็น
คือคู่เทีย
มันเคยเป็น
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง อันนี้คือวัวเว้าเด้อ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปในห้องน้ำนี่ โอ้ย คือหนึ่งมาแท้ เสี่ยวหนึ่งหยัง เสี่ยวหนึ่งหยัง
งวดที่แล้วบ่ค่ะ
ที่งวดที่แล้ววังหนึ่งมันมา หมากหอยน้อย หมากหอยเดียนะ วนเวียนอยู่ในห้องน้ำเจินมื้อเลขออก เลขหนึ่งคักๆ หอยเดียน้อย
บ่ไปไสเทีย
บ่ไปไส หนึ่งหยังเนาะ
เป็นเลขหนึ่งไทย
แม่น บาดนี้ได้ 7 บาดนี้ งวดนี้ได้ 7 มาแล้ว
งวดบางหันได้ 1 งวดนี้แม่กายได้
แม่น
7 เนาะค่ะ
แม่น ได้ต่องวดมาแล้ว สิเอาหยังใส่ มันสิรูด 7 โลดบ่
ฟังเบิ่งก่อนเนาะแม่กาย บางทีมื้อแลงแม่กายนอน บางทีสิได้
อาจสิได้ต่อไป
เนาะค่ะ
จ้ะ คิดว่าได้แล้วละ 7 เพราะว่าเพิ่นว่า 7 สิบ่หนีเนาะ
ครับ
จ้า
มันก็เลยเข้ามาเลย ต่อมาแล้ว
แสดงว่านี่ 7 นี่เป็นตัวยืนเนาะแม่กายเนาะ
จ้า
เฮาต้องเอา 7 ยืนไว้ก่อนเนาะ
แม่น คันอีกจักวันที่ 4 ที่ 5 สิชวนไปเฮ็ดเอาอันนั้นอีก
จ้า
ไปทาแป้งเอาอันเก่า
เดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนั้น
แม่นเนาะ
จ้า ครับ จ้า
บาดนี้ยายอิน บาดนี้ยายอินนี่
ครับ
ลาวไปได้ 17 มาแต่จอมปลวกนาลาวนั่น
โอ้ จอมปลวกของเฮาเคยเอา
มาแม่ยายอินมานั่งนี่แน่ จักเบิดแน่
อยู่วังเดือน 5
วังเดือน 5
นาลาว
72 ไปก็ได้
เดี๋ยว ก็ข่อยสิบ่อยู่นำลาว ข่อยคาไปเฮ็ดนั่นแล้วค่ำแม่นบ่
จ้า
ลาวถ่าข่อย ลาวเอิ้นหาข่อยปานหยัง
โอ้
ลาวก็ได้
คันมันสั่นมันได้อีก
แม่น คันสั่นมันเพิ่ม
แล้วว่า 7 นั่นยังมี 1 ขึ้นมาใหม่งามๆ ว่าซั่นบ่แม่อิน
แทนเลข 2 หั่นล่ะ
โอ้ เป็นมาแทนกันเนาะค่ะ ตรงๆ
มันก่อขึ้นมาใหม่ มันเรียกขึ้นมาใหม่ โอบขึ้นมาใหม่จังซี้
นั่น
ตะกี้มันเป็น 2 กับ 7 เนาะค่ะ บัดนี้เป็นเลข 1 มาแทนเลข 2 แม่กายก็จักไปใส่
ไปเฮ็ดอันนี้เฮียนแม่นนท์นี่
โอ้ ไปธุระเนาะค่ะ
จ้า ไปเฮ็ดอันขันหมากเบนนั่นเด้
จ้า จ้า จ้า
เลยแล้วค่ำมื้อนี้แล้วค่ำ
โอ้ ค่ะ
เลยบ่ได้มาหาผู้นี้
แต่ว่า
ทั้งๆ ที่ลาวเอิ้นหาข่อยอยู่
บัดนี้หลานไปเล่นทางหน้านำ 67 โอ้ 68 68 ว่าซั่น ซอยอีกนิดแป๊บ ยังว่า 68 ว่าซั่น จบเลย
โอ้
อันหลานหัวก็ได้ปีกว่านึงน่ะ
เลยไปย่อง 68 นำอีก
เอ้า แม่
เดี๋ยว
โทรเอานะ มันโทรเอา เขามานี่มาเว้าสู่หมู่นี่ฟัง แอดน้อยฟังอยู่ว่าหลานฮ้อง
ได้หลายใบ
เว้าว่า
ได้หลายใบ คัน 68 แต่ว่ามันขึ้นบนมันสิบ่ได้ตัว
บาทนี้มัน
จ้ะ
มันขึ้นบนเด้ มันบ่ลงล่างนี่
ถืกบ่บาดนี้คือถืก
68 ก็ซื้อดิ
บ่เคยเว้าจักเทื่อดิ
ลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่น่ะซื้อ 286
ซื้ออัน
นั่น
168 มันก็ได้โต๊ด
จ้ะ
สองใบสามใบอยู่
ค่ะ
มันพันขึ้นบนแม่นบ่
ครับ
286 ข่อยซื้อน่ะ สามใบอยู่
286
มันออก 861 เงินเด้
861
ใกล้บ่
จ้ะ เอา
861
งวดหน้าก็โดนปึ้งโดน
สาธุ
ขอให้โดนเด้อแม่
เนาะ จังใดก็ได้ ข่อย โอ๊ย บ่เว้าออกไปได้กัน
จับตาแม่กายไว้เด้อค่ะ เอฟซีทุกท่าน เพราะว่าแม่กายนี่ลาวมักเห็นตัวเลขเด้อค่ะ
มานี่ ต่องวด 577 แม่นบ่
จ้ะ
ข่อยก็เลยซื้อ 77 ไว้สองใบกับ 11 ไว้สองใบ บ่เอารวมกันเด้
พอมาร่วมกัน
มันบ่ได้เอา 17 ใส่เด้ มันเอาใส่อีกเด้ มันใส่เท่านี้มันมาหาบ่ได้เด้
จ้ะ
ก็เลยเอา 11 ใบ สองใบ 77 อีกสองใบอีก เลขนกฮ้องต่องวดนี่ 577 นี่
จ้ะ
แม่นบ่ซั่น
ครับ
จ้ะ แม่นค่ะ แม่กายสิเว้าอยู่ตลอดว่าฮ้อง 77
หมื่นเดียว หมื่นเดียว
ห้าใบ ห้าใบ ได้ห้าใบ
เลขท้ายสองโตจ้า
เลขท้ายสองตัวพร้อมบ่
เออ ห้าใบ
ได้ห้าใบนะ เราโชคดีห้าใบ
ห้าใบก็หมื่นหนึ่งเป็น 20,000 ตัว
ห้าใบ
เครื่องมันใต้ดิน
ก็ถือว่าโชคดีได้ห้าใบ
จ้า บัดนี้เฮียนนั่นก็ห้าใบนั่น
โอ้ เฮียนตรงข้ามกันเนี่ย
หกใบบ่ เฮียนนี่อีกก็สิหกใบตัว
คือตัวใดว่าซั่น
17
17 ครับ
ตัวน้อยก็ถือก ตัวน้อยก็ถือก
ได้หลายปานใดแล้ว
ได้ 15 15
ได้หลายปานใดแล้ว ได้หลายอยู่ไหนแล้ว
ได้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อีก 2 นาที
เอาซ้อซ้อ
ครับ บัดนี้แม่กายก็ถืกหลาย พี่น้องอยู่นี่ก็ถืกหลายเนาะ
ถืกเบิดคุ้มนี่แหละจ้ะ
ครับ ถืกเบิดคุ้มนี่แหละครับ
ลอตเตอรี่ผู้ละใบ สองใบ ผู้ละสี่ใบ ห้าใบ หกใบ
ผู้ถืกเลขท้ายสามตัวก็มีเนาะแม่กายเนาะ
จ้ะ จ้ะ ถืก
แม่กายพะถืกสองตัวเนาะ ห้าใบเนาะ
ที่จริงเลข 17 นี่ เป็นเลขของอยู่ต้นเศรษฐีวินสัน
แม่น
เนาะแม่กาย
แม่น
แม่น เห็นนำเล่าอยู่ แล้วไปถ่ายไปเบิ่งอยู่
ครับ
บาดนี้
เลข 7 เลข 7 หลายตัวแล้วก็มีหนึ่งนำ
แม่น
จ้ะ
บาดนี้บ่แล้ว 286 ก็ซื้อไปสองใบ มึงดูใกล้เคียงบ่ เรียกหมาเฮ็ดรถล้ม
ครับ บาดนี้มันขันมาประจวบเหมาะกับเลขอยู่วัดบุรพาราม
ถืกกันกับเพิ่น
ที่เพิ่นมาล่ำ
เนาะ
ที่เพิ่นมาล่ำมื้อนั้น
แม่น
ไปอัดคลิปนำเพิ่นมื้อนั้นก็ได้ 17 มาคือกัน แม่นบ่
ก็ได้ 17
จ้ะ
ก็เข้ากัน
ได้ 93 กับ 17 เนาะ
แม่น แม่น
อยู่วัดบุรพาราม
แบบว่า 17 นี่ล่างอย่างเดียว
จ้ะ
จ้ะ
ล่าง เพราะว่าปู่นาคเล่าให้ล่างอย่างเดียว
ให้ล่างอย่างเดียวมาเนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาบอกลูกศิษย์เพิ่นน่ะ มาซอยลูกศิษย์เพิ่น คือลูกศิษย์ปู่นาคก็คือพระอาจารย์ตงอะเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเป็นลูก เพิ่นเป็นลูก บ่ เป็นลูก อาจารย์ตงเป็นลูกของปู่นาค
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่น พ่อนาค
พ่อเป็นลูก เป็นลูกศิษย์ ครับ ค่ะ
จ้ะ
ปู่นาคเพิ่นรับเป็นลูก รับอาจารย์ตงเป็นลูก เพิ่นก็เลยมาซอย
โอ้
เลขพ่อ อันนี้เลขพ่อเด้อ
โอ้
มาซอยลูก
มาซอยลูก งวดก่อนนั่น 45
จ้า เพิ่นอยากสร้าง
งวดก่อนนั่น 45 นะ เลขอาจารย์ตงก็ได้ 45 คือกัน
โอ้ยเนาะ
เพิ่นยังว่า โอ้ย เลขลูกนี่คือ เลขลูกคือเลขพ่อบ่น้อ บอกบ่น้อ
สาธุให้ได้อีกนะเนาะ
ครับ
จ้า
ได้คือเก่า
ได้สร้างเนาะ
เรื่อยๆ
เพิ่นก็สิมาคือเก่า
เพิ่นว่าถึงเวลาแล้ว
โอ้
ปู่เพิ่นว่าถึงเวลาแล้ว
จ้ะ
จ้า
ผันมาเข้ากันกับ ต้นเศรษฐีวินสันเฮาเนาะ
แม่น
อันนี้มันแต่ต่องวดแม่นบ่ ก่อนเพิ่นอีก
ต่องวดของแม่กายแต่ว่าเลข
แม่น
7717
แม่น
จำได้อยู่จ้ะ
สองเป็นหนึ่งก็ได้ เฮาว่าแม่นบ่ เป็นเจ็ดก็ได้ เป็นหนึ่งก็ได้แม่นบ่
จ้ะ
มันมาเข้ากัน
แต่ว่าแม่กายว่าเป็นสอง แต่ว่าแม่นวลพารวยเห็นเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง
นั่น
717
มันขีดทับไปจังซั่นก็มี แม่นบ่
ก็เลยว่า เอ้า เนาะ แม่กายคือว่า
เพิ่นอยากให้เฮาอยู่
มันบ่แม่นเป็นสอง มันเป็นหนึ่ง
งวดนี้เฮาจังเอาเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับ เอา
งวดนี้สิทาแป้งเอาอยู่ดอก
มื้อนี้แม่กาย งวดนี้แม่กายต้องพาหมู่ไปเอาเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่ครับ กายพารวยสิพาหมู่หาครับ หาแนวทาง กายพารวยสิพาหมู่หาแนวทางครับ สำหรับงวดนี้ครับ ก็ขอบคุณแม่กายหลายๆเด้อครับเด้อ ที่มาให้แนวทาง
จ้า ขอบคุณค่ะ คือกัน
ครับ
จังใดก็ซอยกายกดไลค์กดแชร์ได้จ้าเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าสิได้เลขเด็ดๆมาแน่
ครับผม
จ้า
เอา
ฝากกายพารวยเด้อค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์กายพารวย บ่มีแม่ดีเนาะ มีแต่กายพารวย
มีแต่กายพารวยซื่อๆ
กายพารวย
ตอนแรกสิมีแม่ บัดนี้เพิ่นบ่เอาจุด มันบ่ขึ้น
โอ้ ค่ะ
จ้า ก็เลยเป็นกายพารวย
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กายพารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
สาธุ สาธุ
ครับ ครับ ค่ะ เอา
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
สำหรับคลิปนี้